ให้เริ่มต้นด้วยการแนะนำธุรกิจของ PACO recap ให้ทุกคนฟังนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เราทำอะไรบ้างคะคุณสมชายคะ
ครับPACO เองก็ทำอะไหล่แอร์รถยนต์นะครับ ตัว คอนเดนเซอร์แล้วก็ตัว evaporator หรือ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ว่าที่เราเรียกกันว่าคอยล์ร้อนคอยล์เย็นสำหรับ
อืม
รถยนต์นะครับ ของเราก็ ขายให้กับ after market เป็นตลาดหลักนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าสัดส่วนรายได้ของเราล่ะคะถ้าแบ่งเป็นตามธุรกิจการขายของเรานี่ยังไงบ้างเอ่ย
ของเราจะมีส่งออกอยู่ในราวประมาณ 63%
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ขายในประเทศ 33% แล้วก็
อืม
ส่งออกประมาณ 67% ครับ
อืมค่ะโอเค
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะเห็นช่วงต้นปีนี้ผู้บริหารไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะมีแผนอะไรคืบหน้าสำหรับการดำเนินธุรกิจไหมคะ
คุณ
ก็มันก็เป็นปกติของเราที่เราจะต้องออกต่างประเทศไปออกงานแสดงสินค้าเพื่อโชว์ <coughs> เพื่อโรดโชว์บริษัทเรา แล้วก็แนะนำตัวบริษัทเราให้กับตลาด แล้วก็ลูกค้ารายใหม่ ๆ
ค่ะ
ให้รู้จักมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถือโอกาสได้มีการประชุมกับลูกค้ารายเดิมๆนะครับก็อัปเดตเรื่องข้อมูลของตลาด
อืม ค่ะค่ะ
เรื่องข้อมูลของบริษัทต่างๆ เรื่องของตลาดเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มาได้ข้อมูลมาค่อนข้างเยอะเพื่อจะเตรียมตัวในการขยายตลาดในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ
อืมค่ะค่ะถามแบบนี้ค่ะเวลาที่เราไปออกงานแสดงสินค้าหรือว่ารถโชว์ที่ต่างประเทศความเป็นไปได้ที่เราจะมีลูกค้าใหม่มันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนแล้วใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะ
อืมค่ะ
มีออเดอร์เข้ามา
ก็ส่วนใหญ่เราจะได้ เพิ่มขึ้นทุกปีนะจากการที่เราไปออกงานแสดงสินค้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะได้รายใหญ่หรือรายเล็กเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้ารายเล็กเนี่ย เราก็จะ ได้ออเดอร์ในทันทีหลังจากนั้นหลังจากที่เราออกงานเนี่ยประมาณสัก2 เดือน3 เดือนหรือครึ่งปีเราก็จะ
ค่ะ
อืม
ได้ออเดอร์ แต่ว่าถ้าเป็นรายใหญ่เนี่ยก็จะต้องใช้เวลาในการ
อืม
อ๋อใช้เวลาในการเจรจา
เจรจากันค่อนข้างพอสมควร นะครับรายใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือต้องคุยต้อง audit โรงงาน ต้องคุยกันเรื่องถึงแผนระยะยาวจะทำอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
อืมค่ะค่ะแล้ว
ค่ะ
โดยที่ปีที่ผ่านมาก็มีคุยกับอยู่ประมาณสัก2รายใหญ่ๆนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
2รายใหญ่ๆก็กำลังคุยกันอยู่
อ่าฮะ
ส่วนรายเล็กๆก็มีเข้ามาบ้างนะครับ เข้ามาเสริมจาก
อืม
ลูกค้าที่เรามีหลุดไปบ้าง
ค่ะ
แล้วก็จากการที่เราจะต้องขยายตลาดเพิ่มขึ้นก็มีเข้ามาพอสมควรครับ
อืมค่ะค่ะรายใหญ่ที่คุยกันนี่ถ้าพูดถึงมูลค่านี้ประมาณ
อืม
ขนาดไหนคะ
เอ่อ ถ้าหมายถึงว่าถ้ารายใหญ่ที่กำลังคุยกันอยู่ถ้าสำเร็จมันก็ค่อนข้างจะเยอะเราจะต้องมีการขยายกำลังการผลิตตามไปกับลูกค้าเลยนะครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะค่ะ ปัจ
ครับ
ทีนี้ ทีนี้ให้คุณสมชัยพูดถึงเรื่อง ตลาดนิดนึงได้ไหมคะพอดีอยากให้ขยายความในเรื่อง after market เนี่ยค่ะว่าปีนี้ตลาดเขาจะมีแนวโน้มเติบโตได้อย่างไรอย่างที่บอกว่าคุณสมชัยบอกว่ามีทั้งลูกค้ารายใหญ่และรายเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ครับตลาด after market จริงๆเราโตตาม การสะสมของรถยนต์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับจริงๆตลาด after market เองมันก็ขยายโดยตัวมันเองตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเราไม่ขึ้นกับสภาพเศรษฐกิจที่มันไม่ดีซึ่งก็ทราบกันดีว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ค่อยดีทุกคน
อืม
ค่ะ
ก็พยายามจะรัดเข็มขัด ไม่ซื้อรถใหม่ทุกคนก็ไปกังวลว่า
อืม
รถยนต์ใหม่อาจจะออกมาขายน้อยแต่เอาจริงๆแล้วถ้ารถยนต์ใหม่ขายน้อยแต่ความต้องการของ การใช้รถยนต์มันก็ยังมีอยู่นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตลาดรถยนต์เก่ามันก็ยังโตอยู่แล้วก็ตลาดซ่อมเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ยังโตต่อเนื่องไปโดยเฉพาะตลาดของ PACO เองเนี่ยจะเป็นตลาดซ่อมอยู่ในราวประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่กระทบต่อเศรษฐกิจที่มันไม่ดีนะครับดังนั้นนักลงทุนก็ต้องก็ไว้ใจได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
วางใจได้ว่า เศรษฐกิจไม่ดี PACO เองก็ยังขายได้ดีอยู่
อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะโอเคทีนี้ช่วยฉายภาพตลาด after market ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะปีนี้มองเป็นยังไงบ้าง
ตลาด after market ในประเทศก็โอเคนะครับปีที่ผ่านมา รายได้เราก็รักษาระดับได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รักษาระดับการกำไรค่อนข้างดีแม้ว่า เงินบาทเงิน US ที่มันจะ สูงขึ้นนะครับหรือว่าค่าวัตถุดิบ นะครับราคาวัตถุดิบที่มันสูงขึ้นแต่ก็ยังทำให้เรารักษา อัตรากำไร ได้ใน Q2 และ Q3 ค่อนข้างดีนะครับซึ่ง Q1 เองเนี่ยราคาวัตถุดิบค่อนข้างแพงก็เลยทำให้อัตรากำไรค่อนข้างตกลงมามากแต่ว่า2และ3 Q2 และ Q3 เนี่ยก็กลับมาทำได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เช่นเดียวกันในตลาดส่งออกเอง
ค่ะ
ก็ดีเป็นลำดับซึ่งเราก็สามารถรักษายอดขายที่เรา วางแผนไว้ได้ทั้งหมดนะครับใน Q3 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็คาดว่า
อืม
Q4 ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของยอดขายครับ
ค่ะอ่าฮะโอเค
ดังนั้นปีนี้ที่วางถ้าเกิดว่าภาพรวมตลาดเนี่ยน่าจะพอไปได้ทั้งในประเทศต่างประเทศอะคุณสมชัยวางเป้าหมายการเติบโตไว้อย่างไรบ้างคะ
ในปี24นี่ใช่ไหมในปี24 บริษัทตั้งเป้าไว้ที่
ใช่ค่ะ
สูงขึ้นในจะเติบโตประมาณ 15% นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คาดว่าเราน่าจะทำได้โดย โดยเราคาดหวังจากตลาดส่งออกที่เพิ่มขึ้นที่เราไปทำตลาดไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ในประเทศที่เรามีการขยาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่
อืม
นะครับ ก็เรามีรายได้ที่มากขึ้นแล้วก็คาดว่าปีนี้ก็จะมีรายได้ที่มากขึ้นเป็นลำดับขึ้นไปเราคาดว่าเราจะได้
อืม
การมีการเติบโตประมาณสัก 15%
อืม
ในปีนี้นะครับ
ค่ะค่ะในเรื่องของ backlog ล่ะคะปัจจุบันเรามี backlog จำนวนเท่าไหร่และรับรู้ในปีนี้ยังไงบ้างคะ
Backlog ปีนี้เราน่าตอนในขณะนี้เรามีอยู่ในราวประมาณสัก 300-400 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วผมบอกว่า backlog เราเนี่ยไปถึง 600-700 นะครับตอนนี้เราก็
อืม
เมื่อปลายปีที่แล้วเรามีการเพิ่มกำลังการผลิตได้สำเร็จแล้วก็มีการเพิ่มการส่งออกมากขึ้น
ค่ะ
ทำให้ backlog เราก็ น้อยลงมาก็มันก็ดีอะครับเพราะว่า lead time ในการส่งของของเราเนี่ยก็จะได้สั้นลงจากที่เมื่อก่อนเนี่ย สินค้าบางตัวเนี่ยอาจจะต้องสั่งกันล่วงหน้าถึง7เดือน
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันลงมาเหลือแค่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับถ้าสั่งของขนาดนี้ก็น่าจะได้อีก 2-3 เดือนข้างหน้าซึ่งมันก็เป็นที่พอใจของลูกค้านะครับไม่ต้องมานั่งรอนานเกินไปหรือว่ามาวางแผนในการซื้อนานเกินไปอันนี้ลูกค้า
ค่ะ อืม
อืม
ก็เริ่มก็พอใจมากขึ้นครับอันนี้ก็คิดว่าก็เป็นทิศทางที่ดีไอ้
อืม
backlog ประมาณ 300-400 ผมว่าก็เป็น backlog ที่ค่อนข้างจะเหมาะสมต่อธุรกิจ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในขณะนี้ครับ
อืมเอ๊ะแต่ไม่ได้หมายความว่า
อืม
backlog เราลดลงนี่ยอดผลิตเราลดลง ไม่ใช่ใช่ไหมคะหรือยังไง
อ๋อไม่ใช่ฮะ backlog มันลดลงก็ lead ออเดอร์ที่ค้างอยู่ในมือมันก็จะน้อยลง lead time เราก็จะสั้นขึ้นไม่งั้นลูกค้าก็ จะมาสั่งของกันล่วงหน้ากันมากเกินไปอย่างเช่นถ้าเขาต้องการของ ปลายปีเขาก็เริ่มสั่งของกันต้นปีอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะเป็นการ lead time ที่มันค่อนข้างนานไปมันก็ไม่เหมาะสมกับธุรกิจอ่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราณขณะนี้เราปรับตัวลงมาได้ถึง backlog ประมาณสัก 2-3 เดือนผมว่าน่าจะโอเคสำหรับ after market นะครับ
อื
อืม
ไม่ใช่ OEM ครับ
ม ค่ะ
แล้วส่วนกำลัง
OEM มันก็ just in time กันอยู่แล้วครับ
แล้วส่วนกำลังการผลิตล่ะคะคุณสมชายเมื่อกี้บอกว่าปีที่ผ่านมามีการเพิ่มกำลังการผลิตแต่ว่าตอนคุณสมชายเกริ่นไว้ข้างต้นว่าถ้าเกิดว่าได้ลูกค้ารายใหญ่เนี่ยอาจจะต้องมีการอัปกำลังการผลิตอีกแผนเป็นไงคะ
ค่ะ
ก็เอาจริงๆตอนนี้เรา แผนที่เราอัพกำลังการผลิตสำหรับลูกค้าทั่วๆไปของเดิมมันก็เรียบร้อยไปหมดแล้วก็กำลังทำกันอย่างโอเคแต่ถ้าลูกค้ารายใหม่เข้ามาเราก็ต้องมาพิจารณาเรื่องของกำลังการผลิตก็ขึ้นอยู่กับเราจะ
ค่ะ
คุยกับลูกค้าเนี่ยขึ้นอยู่ว่าลูกค้าว่าจะมีออเดอร์ให้เรามากขนาดไหนแล้วเราก็จะต้องมาดูว่าเราจะต้องเพิ่มขนาดไหนด้วยเพราะว่าลูกค้ารายแต่ละรายที่จะเข้ามาเนี่ยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเราสำเร็จเราก็คงจะต้องมีการวางแผนที่จะต้องขยายกำลังการผลิต
อื
อืมค่ะเตรียมงบลงทุนไว้คร่าวๆไหมคะว่าหรือว่าแผนการลงทุนของปีนี้อะค่ะ
ม
แผนการลงทุนของปีนี้จริงๆมันก็เป็นการลงทุนปกตินะครับเป็นการ ปรับปรุงการผลิตปรับปรุงเครื่องจักรให้มันเร็วขึ้น
อืม
ปรับปรุง ให้มันเป็น automation มากขึ้นเพื่อจะได้ลด
ค่ะ
ต้นทุนของแรงงานลงไปอันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งเราตั้งงบไว้ประมาณสัก30ล้านบาทสำหรับปีนี้แล้วก็ปีหน้าอีก30ล้านบาทนะครับ
ค่ะ อืม
แต่คราวนี้ถ้ามันนี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับลูกค้าที่จะเข้ามาใหม่นะครับถ้าเบอร์ลูกค้าใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็จะต้อง ว่ากันไปเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับอาจจะต้องมีการวางโปรเจกต์ขึ้นมาเลยว่าจะต้องใช้พื้นที่โรงงานเพิ่มอีกเท่าไหร่เครื่องจักรเพิ่มอีกกี่ตัว
อืม ค่ะ
แรงงานเพิ่มอีกเท่าไหร่ซึ่งจะต้องออกมาเป็นโปรเจกต์ใหม่ครับ
อืมค่ะโอเคทีนี้พูดถึงแนวโน้มของการแข่งขันของเราหน่อยได้ไหมคะปีนี้มองยังไงบ้างเอ่ย
อืมค่ะ
การแข่งขันปีนี้ผมว่าจริงๆลูกค้าคู่แข่งเรามีก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
จริงๆลูกค้าเราก็แค่จีน กับไทยเท่านั้นเองในโลกนี้ที่ทำ after market อ่ะมันจะมีกันอยู่แค่ไม่กี่ประเทศเองที่ทำกันสู่ตลาดโลกนะเราก็จะมีจีนกับไทยเท่านั้นเองที่แล้วจีนอาจจะมีหลายโรงงานหน่อย
ค่ะ
ซึ่งไทยอาจจะไม่มีโรงงานที่มันน้อยมากนะครับ
ค่ะ
ก็การแข่งขันเราก็แข่งกันมานานมากแล้ว 10-20 ปีเราก็สู้ได้อยู่แล้วนะครับเรื่องการแข่งขันกับจีนเราก็ไม่ได้กังวลมากนักนะครับเราก็สู้กันได้เพราะว่าเอาจริงๆต้นทุนวัตถุดิบ
ค่ะ
ก็เท่ากันนะครับเราก็ซื้อมาจากแหล่งเดียวกัน
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็แรงงานเดี๋ยวนี้จีนก็ไม่ถูกแล้วนะครับ เทคโนโลยีเองเราก็นำหน้าอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้เป็นรองใครอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องวัตถุดิบหรือเรื่องแรงงานเราก็ไม่ได้
ค่ะ
เสียเปรียบเท่าไหร่เราก็สู้ได้ครับ ในตลาดณขณะนี้เราเองเราก็สู้ได้แต่ว่าเนื่องด้วย
อืม
ชื่อเสียงของ PACO เองอยู่ในตลาดก็ค่อนข้างจะดีลูกค้าเองก็ยอมรับแล้วก็เรื่องราคาเราก็ราคาขายที่ในตลาดเราก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่เพราะลูกค้าเองก็ยอมรับที่จะจ่าย
อืม
ราคาที่ค่อนข้างดีให้กับ PACO
ค่ะค่ะโอเค
อืมพูดถึง margin หน่อยไหมคะคุณบอล
ได้ค่ะกำลังจะถามอยู่เหมือนกันนะว่าเอ๊ะการแข่งขันเป็นอย่างนี้แล้ว
ใช่แบบ อืม
วัตถุดิบก็เริ่มทรงตัวแล้วเรามอง margin ในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณสมชาย
จาก Q2 Q3 ที่มันดีขึ้นเนื่องจากวัตถุดิบมันกลับมา ลงมาเกือบเท่าเดิมนะยังไม่เท่าเดิมก็ยังแพงกว่าเดิมอยู่ประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์
ลดลง ค่ะ
ค่ะ
แต่เราเองก็ได้ขึ้นราคาสินค้าไปแล้วแต่ว่าเรากว่าจะกระทบ
อืม
ต้นทุนใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรดังนั้นมาร์จิ้นที่ทำให้เรามีกำไรขั้นต้น
ค่ะ
ใน Q3 เนี่ยเราก็ทำได้ 17% ละซึ่งดีกว่าเมื่อปีที่แล้วซึ่งจะเหลือแค่
ค่ะ
11.7% แล้วก็มีทำให้กำไรขั้นต้นเราสูงขึ้นนะครับใน
อืม
อืม
Q3 ที่ผ่านมาก็เลยทำให้ Net Profit เราก็ดีขึ้นเกือบถึง 11% นะครับ
อืม
ค่ะอื ม
ก็เป็น Net Profit ที่เราค่อนข้างพอใจนะครับว่าเราได้ถึง 10.8% เนี่ยก็น่าจะโอเคนั่นใน Q4 ที่ผ่านมาก็วัตถุดิบก็ไม่ได้ขึ้นไปเท่าไหร่นะครับทรงๆก็เราคาดว่าปีนี้
ค่ะ
ถ้าราคานี้ทรงๆอยู่ก็เราก็น่าจะรักษาระดับอัตรากำไรได้ประมาณนี้ครับ
อื
ค่ะค่ะโอเคนี่ก็คือแผนธุรกิจปีนี้เนาะคุณบี
มค่ะอ่า แผน
ครับ
มีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> ประกาศงบวันไหนคะคุณสมชายคะประชุมบอร์ด
ประชุมบอร์ดวันที่ 20 ครับประกาศงบวันที่ 21 ครับ
อ่าให้นักลงทุนได้ติดตามกันนิดนึง
อ่าต้องรอติดตาม ค่ะ
สุดท้ายคุณสมชายมีอะไรอยากฝากถึงนักลงทุนผู้ถือหุ้นหรือว่าคนที่เป็นแฟนคลับเราบ้างคะ
ครับก็ปีนี้จริงๆ PACO เองก็ผ่านช่วงที่ ลำบากมาในช่วงปีปลายปีที่แล้วแล้วก็ต้นปีนะครับซึ่งเนื่องจากวัตถุดิบเองเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงจะเห็นได้ว่า งบ Q4 ปีที่แล้วกับ Q1 ปีQ4 ปี 22 แล้วก็ Q1 ปี 23 ไม่ค่อยดีเลยนะครับแต่เราเองเราก็พยายามจะผ่านมันมาให้ได้แล้วก็เราก็พิสูจน์ได้ตรงที่
ค่ะ
Q2 และ Q3 เราทำได้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้ว Q4 ปีนี้แล้วก็ Q4 ปีที่แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราคาดว่าเราน่าจะทำได้ดีดังนั้นเนี่ยเรื่องผลประกอบการของ PACO เองก็ ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ก็อยากฝากนักลงทุนว่า เราเองเราก็ไม่น่าจะเป็นห่วงเท่าไหร่เราก็คาดว่าเราก็จะ ทำได้ดีซึ่งเราดูจากยอดขายเมื่อปีที่แล้วซึ่งเราตั้งไว้เนี่ยมันก็ได้ตามเป้านะครับเกินกว่าเป้าด้วยซ้ำไปเพราะเราตั้งเป้า
ค่ะ
ค่ะ
ไว้ที่สูงขึ้นมา 20% แต่ว่าเราทำได้ น่าจะ ยอดขายน่าจะเพิ่มขึ้น อาจจะได้ถึง 25% ด้วยซ้ำไป
อ่าดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
เป้าค่ะ
แล้วก็คาดว่าปีนี้ที่เราตั้งไว้ 15% เราก็คาดว่าเราน่าจะทำได้อย่างแน่นอนครับ
อืม
ก็ฝากนักลงทุนว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเติบโตของ PACO ครับแล้วก็
ค่ะ
อาจจะมีข่าวดีมากขึ้นมาเรื่อยๆในเรื่องของลูกค้าใหม่ที่จะเข้ามานะครับ
อื
ค่ะค่ะ
มค่ะก็
โอเควันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็บีในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากคุณบอลคุณบีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ